รู้วิธีการเสริมเหล็กของฐานรากเสาหนึ่งต้นกันนะครับ ฐานรากของเสาเข็มเดี่ยวจะต้องมีระยะหุ้มหัวเสาเข็ม ไม่น้อยกว่า สิบห้า เซนติเมตร และมีระยะหุ้มของขอบเสาเข็มไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเสาเข็ม ตัวอย่างเสาเข็มเหลี่ยมขนาด สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร ระยะหุ้มหัวเสาเข็มไม่น้อยกว่า สิบห้า เซนติเมตร ระยะ covering นะครับ เขาบอกว่าจะต้องไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของเสาเข็ม เส้นผ่าศูนย์กลางของเสาเข็มก็คือ สามสิบ เซนติเมตรหารสองนะครับ ก็คือ สิบห้า เซนติเมตร ด้านล่างนะครับ ระยะ covering นะครับ จากผิวคอนกรีตหยาบถึงผิวเหล็กเสริมจะต้องไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร สำหรับเหล็กเสริมที่ใช้นะครับ จะต้องมีเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ มาตรฐานก็คือ เอส ดี สามสิบ ขึ้นไป เหล็กเสริมนะครับ มี สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการดัด layer ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรูปตัว U หงายนะครับ อย่างน้อย สี่ เส้นจำนวน สอง แนว และ layer ที่สองนะครับ ก็จะเป็นเหล็กตัว C คว่ำนะครับ อย่างน้อย สี่ เส้นจำนวน สอง แนวด้วยกัน เหล็กแกนเสานะครับ จะใช้เหล็กข้ออ้อย เอส ดี สามสิบ จำนวน สี่ เส้น และล้วงเข้าไปนะครับ ในฐานรากอย่างน้อย สิบสอง เท่าของ diameter ใครสนใจเรียน อาร์ ซี Design ออกแบบบ้าน สอง ชั้น ทำรายการคำนวณ อัปเดตตามกฎหมายใหม่ พร้อม Excel ช่วยคำนวณ สามารถยื่นขออนุญาตได้จบแล้ว ได้ใบประกาศ สามสิบหก พี ดี ยู ใครสนใจเรียนพิมพ์ หกสิบเจ็ด ได้เลยครับ